รั้วบ้านในประเทศเยอรมนี ไม่ใช่ว่าใครจะล้อมทางไหนก็ได้ไม่ใช่เนาะทุกคนต้องทำตามกฎหมายเขาจะมีกฎหมายบอกอยู่ว่าทางไหนของเพื่อนบ้านทางไหนของเราไปฟังกันค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ Pie Nuan จะมาเล่าให้ฟังเรื่องรั้วบ้านในเยอรมนีเนาะอันรั้วบ้านมีความสำคัญแบบใด Pie Nuan สิบอกว่ารั้วบ้านเนี่ยที่รอบไอ้ที่ดินมันบ่แม่นว่าผู้ใดจะทำก็ได้นะบ่แม่นมันสิมีส่วนของใครของมันอยู่ทุกคนจะต้องอยู่ใต้กฎหมายมันมีกฎหมายอยู่บ่แม่นว่าข้อยคิดอยากแอ้มรั้วซ้ายขวาหลังข้อยก็แอ้มเลยจังซี่มันบ่แม่นเด้ไม่ใช่เนาะการล้อมรั้วในประเทศเยอรมนีเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายอย่างเช่นหลังบ้านของไอ้พวกพี่นวลที่จริงแล้วสมควรหรือว่าเป็นของพวกพี่นวลเองที่จะทำใหม่หรือไม่ทำใหม่ก็ได้คราวนี้เพื่อนบ้านเขาอยากจะทำรั้วทึบของเขาเองอยากได้แบบของฉบับของเขาเองอยากทำอย่างที่เขาต้องการเองเขาก็เลยจะก่อขึ้นเองแต่ก่อนที่เขาจะทำน่ะเขาต้องเขียนจดหมายมาขออนุญาตเราก่อนเพราะว่าหลังบ้านน่ะเป็นสิทธิ์ของเรามันเป็นจังซี่ล่ะบ่แม่นว่าข้อยอยากก่อขึ้นข้อยก็ก่อแล้วเด้บ่ได้ไม่ได้ถึงจะเป็นที่เขาก็จริงแต่ไม่ได้ไงไม่ได้แล้วก็ถามว่าด้านข้างเป็นยังไงด้านข้างอย่างเช่นของพวกพี่นวลถ้าเป็นข้างขวาของใครก็ช่างถ้าเป็นข้างขวามือรั้วบ้านจะเป็นของเราด้านซ้ายจะเป็นของเขาใครจะคิดว่าใครทำก็ได้ไม่ใช่ด้านซ้ายเป็นของเพื่อนบ้านด้านขวาเป็นของเราจำไว้แค่นี้แหละเพราะว่ามันในเป็นกฎตามกฎหมายตามกฎหมายถ้าสมมติว่าพวกพี่นวลอยากอย่างที่เพื่อนบ้านทำไม่สวยไม่ชอบแล้วก็เพื่อนบ้านก็ไม่ทำใหม่ไม่ปรับปรุงแบบนี้ พวกพี่นวลก็อยากได้แบบให้มันดูสวยๆ พวกพี่นวลก็ต้องเขียนจดหมาย ขอ อนุญาต ข้างบ้าน เพื่อนบ้าน เพื่อที่จะ ให้เขาอนุญาตให้พวกพี่นวลเป็นคนสร้างใหม่ นั่นแหละ มันต้องเป็นแบบนั้น เราจะ สร้างเลยไม่ได้ ไม่เหมือนเมืองไทยเนาะอยู่เมืองไทยเฮานี่ มีที่ดินปุ๊บอ้าวล้อมรั้วเสร็จ ซ้ายขวาหลัง แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ อยู่นี่นะตามกฎหมาย ทุกคนต้องทำตามกฎหมาย กฎหมายสิมีบอกอยู่ว่า ด้านไหนเป็นของใคร นั่นล่ะ ก็เลยต้องมีการ เขียนจดหมายขออนุญาตเพื่อนบ้านก่อน ถ้าจะทำ ด้านที่ไม่ใช่ของตัวเอง ถ้าเพื่อนบ้าน ให้คำอนุญาตปุ๊บคือเขียนจดหมายตอบกลับเป็นหลักฐาน ก็จะสามารถสร้างได้เลยทันที นี่ล่ะเป็นจั่งซี้ล่ะอันนี้คืออยู่เยอรมันเนาะ จ้าก็พี่นวลก็มา เล่าสู่กันฟัง แต่ก็เป็นความรู้เล็กน้อย หรือว่าความรู้ดีๆเนาะที่แตกต่างจากบ้านเราเอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ อ่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ